รีโนเวทห้องด้วยงบเพียงหลักพันบาทเท่านั้น แต่ว่ามันก็มีบานปลายนะคะ ใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการทำพื้น ไหนๆก็ทำแล้วเนาะ <laughs> ก็เหลือบไปเห็นฝ้าบานปลายมาถึงกำแพงค่ะ ไม่พอค่ะทุกคนบานปลายมาถึงประตู แต่พอมาติดแล้วอ่ะ มันก็สวยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ถูกใจเรามากขนาดนั้น ถ้าแก้ก็หยาบอยู่ <laughs> เท่ากับว่าห้องเนี้ยรีโนเวทไปทั้งหมด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toey Pichaya นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เต้ยก็จะพาทุกคนมารีโนเวทห้องกันนะคะ ด้วยงบเพียงหลักพันบาทเท่านั้น แต่ว่ามันก็มีบานปลายนะคะ แต่ว่าจะเล่าให้ทุกคนฟังถึง story เรื่องราวห้องนี้นะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นห้องที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีความแบบน่ารัก ซึ่งก่อนที่มันจะน่ารักแบบนี้ทุกคน มันเป็นบ้านเก่าที่แบบไม่ค่อยน่ารักมาก่อนนะ ในคลิปนี้เราจะไม่พูดถึงค่าแรงนะคะ เพราะว่าค่าแรงของช่างแต่ละพื้นที่แต่ละคนเนี่ยก็ไม่เท่ากัน ขอเล่าเท้าความของบ้านหลังนี้ก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วอะค่ะบ้านอะมีอายุประมาณ 30 กว่าปี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความเก่าความโบราณความรู้สึกว่าพื้นน้องอะ มันควรจะเปลี่ยน คือเดินแล้วมันเขาเรียกว่าไงมันมีเสียงมันยวบมันเอียดมันแอดด้วย ก็เลยมีแผนจะเปลี่ยนพื้นอันดับแรก พื้นห้องที่เราเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นขนาดเล็ก 15 ตารางเมตร ก็คือเล็กมาก เล็กมากๆ ก็ไม่ได้ใช้พื้นที่ใหญ่เลย เริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ ก็มีความเก่า เราก็ ใช้ไอ้น้ำยาทากันปลวกก่อนนะคะ ซึ่งน้ำยาทากันปลวกเนี่ยช่างเขาก็จะมาราดทาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงที่เราจะปู ซึ่งน้ำยากันปลวกเนี่ยซื้อมาประมาณ 295 บาท ซื้อที่เมกาโฮมนะคะ วัสดุที่เราซื้อใช้ทั้งหมดเราจะไปอยู่ 2 แหล่งด้วยกันก็คือ Home Pro กับเมกาโฮมแต่ว่าราคาเราว่า Home Pro ถูกกว่านะ อาจจะเป็นช่วงที่เราซื้อหรือเปล่า แต่ด้วยความที่เมกาโฮมมันใกล้บ้านนะคะ ก็เลยไปจบที่เมกาโฮมค่อนข้างเยอะกว่า Home Pro พอหลังจากที่เขาทาน้ำยากันปลวกก็ทิ้งให้แห้งประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมง พอแห้งเสร็จแล้วช่างเขาก็จะปูด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะคะ ซึ่งมันจะต้องปูก่อนที่จะปูพื้นยาง แผ่นสมาร์ทบอร์ดเนี่ย จำไม่ได้ว่ากล่องละหรือว่าแผ่นละนะคะ อันนี้ขออภัยจำไม่ได้จริงๆ แล้วแผ่นใบเสร็จอันนั้นหายไปด้วย ซึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ120 กว่าบาท ประมาณ130อะตีไป เราอะซื้อมาประมาณพันกว่าบาท พันกว่าเองอะไอแผ่นสมาร์ทบอร์ดถูกมากนะคะ ช่างเขาก็จะมาปูแผ่นสมาร์ทบอร์ดก่อนตัวสีขาวๆ จากนั้นก็ตอกตะปู เพื่อให้มันยึดติดกับ พื้นไม้เดิม Step ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการปูพื้นยางที่เราอยากได้นะคะ ตัวนี้แพงหน่อย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็ใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 4 กล่อง 1 กล่องเนี่ยน่าจะมี 8 แผ่น ถ้าจำไม่ผิดหรือ 10 กว่าแผ่นอะ จำผิดอีกแน่เลยอะประมาณนี้ ซึ่งเราใช้ทั้งหมด 4 กล่องนะคะ กล่องละ 1,490 บาท ซื้อที่เมกาโฮมเหมือนกันนะคะ เบ็ดเสร็จแล้ว ใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการทำพื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นสวยๆแค่นี้พันมันจบแล้ว ถ้าเราทำแค่พื้นอะมันจบแล้วจริงๆ แต่พอดีว่า ไหนๆก็ทำแล้วเนาะ <laughs> ก็เป็นคำนี้อีกแล้วนะคะ ไหนๆก็ทำแล้วเนาะ ก็เหลือบไปเห็นฝ้า ทุกคนเห็นฝ้าไหม ฝ้าเดิมของน้องอะค่ะ จะเป็นลายแบบโอ้วินเทจแบบน่ารัก อยู่ๆก็ชมพูขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนฝ้าด้วยละกัน ซึ่งฝ้าเราก็จำกัดงบเหมือนกันค่ะ ใจอะอยากได้แบบสวยๆเลยนะ แต่ด้วยงบประมาณที่มันไม่พอ ก็เลยใช้งบหลักร้อย ฝ้าประมาณหลักร้อย 300-400 ประมาณเนี้ยเนี่ย 15กี่แผ่นกี่ตารางไม่รู้เหมือนกันอะและช่างเขาก็เปลี่ยนให้ ก็ไปซื้อฝ้ามานะคะ หลักร้อย ไม่พอค่ะทุกคนบานปลายมาถึงกำแพงค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าพื้นกำแพงพื้นผนังเนี่ย เดิมทีน้องไม่ใช่สีนี้มันจะมีสีเทากับสีฉากหลังตรงนี้นะคะ ก็คือฉากสีออกครีมครีมไข่ไข่หน่อย เราอะจินตนาการตอนที่เราไปซื้อเนาะเราก็ พยายามดู Pinterest ดูอะไรแล้วแหละ แต่ว่าก็คิดว่าสีเทาเนี่ยมันต้องสวย แต่พอมาติดแล้วอะ มันก็สวยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ถูกใจเรามากขนาดนั้น และที่สำคัญวัดขนาดผนังผิด ทำให้ห้องมันเหลือครึ่งนึงที่ไม่ได้ติด ตอนแรกว่าจะติดสีเทาหมด แต่พอเห็นความมืดความอึมครึมในห้องเริ่มมาแล้ว ก็เลย ตัดสินใจทำเป็น two-tone ละกัน ก็ในเมื่อเทามันติดไปแล้วก็ติดไปเลย ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งขอเป็นสีครีมสีไข่ ก็เลยไปซื้อ ไอตัวสีครีมสีไข่เนี่ยที่เมกาโฮมมานะคะ ราคาก็ถูกลงมาหน่อย ก็เป็นเมตรละ100กว่าบาท ซึ่งตัวสีเทาอ่ะซื้อมาแพงมาก เบ็ดเสร็จเนี่ยม้วนหนึ่งอ่ะประมาณ 3,000 3,400 บาท วอลเปเปอร์ถ้าถามว่าซื้อที่ไหนดีกว่า ถ้าตัวโฮมโปรอ่ะคุณภาพดีกว่า แต่ตามราคาแต่เมตรละประมาณ 300อ่ะแพงมาก แต่เป็นวอลเปเปอร์แบบกาวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ติดยาก แต่ถ้าแก้ก็หยาบอยู่ แล้วไม่พอค่ะทุกคนบานปลายมาถึงประตู งบประมาณประตูเนี่ยรู้สึกว่าประตูซื้อมาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ครบเซ็ตรวมลูกบิดรวมทุกอย่างอ่ะบานนี้น่าจะจบอยู่ที่ประมาณ 4,000 3-4,000 ไม่ถึงอ่ะประมาณ 3,000อ่ะตีไป 3,000 บาท มีประตู ติดผิดด้วยนะ หัวประตูต้องจริงๆไอ้ฝั่งยาวเนี่ยต้องอยู่ข้างบน ประมาณนี้หมดแล้ว ส่วนอุปกรณ์ข้าวของของใช้ต่างๆ มันเป็นของที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ก็เท่ากับว่าห้องเนี้ยรีโนเวทไปทั้งหมดทั้งมวลนะ ตีไปประมาณหมื่นประมาณไม่เกิน 15,000 15,000ไม่รวมค่าแรงนะคะได้ห้องที่โอเคสำหรับเราถือว่ามันแบบถูกมากๆสำหรับเรานะคะเรารู้สึกว่า มันทำให้ห้องนี้เป็นห้องที่น่าอยู่ขึ้นมาอีกห้องนึงเลยตอนแรกมันไม่น่าอยู่เลยทุกคนคือเราอะใช้เก็บเสื้อผ้าแล้วก็เดินเข้าห้องออกห้องเฉยๆแบบไม่เคยสิงอยู่ห้องนี้เลยห้องนี้มีแอร์มีทุกอย่างแต่ไม่เคยสิงอยู่ห้องนี้เลยพอมารีโนเวทแล้วแบบเราทำมันเป็นห้องทำงานได้ มันน่าอยู่ขึ้นมาทันทีมีความแบบมินิมอล ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะเป็นบานเกล็ดที่เรากั้นปิดแอร์เดี๋ยวยังไม่เสร็จด้วยติดล้างม่านไว้แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อผ้าม่านนะคะมาติดเป็นแบบสีชมพูเอาไว้ไลฟ์สดขายของอารมณ์แม่ค้าออนไลน์แบบคือมีมุมให้ไลฟ์เยอะมากนะคะคือด้วยความที่เต้ยแบบถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคลิปแล้วก็มีการไลฟ์สดก็จะมีแบบหลายฉากหลายสีนี่ mood and tone สีเทาที่กล่าวไปคือในกล้องมันอาจจะไม่ได้ดูมืดมากนะแต่ของจริงมันเข้มมากเลยนะทุกคนแล้วมันก็ คือถ้ามันเทาทั้งห้องอ่ะมันก็จะมีความแบบอึมครึมเราก็เลยอยากได้ความแบบสว่างนี่ไง สำหรับใครนะคะที่แบบอยากจะรีโนเวทบ้านหรือทำบ้านนะจริงๆแล้วว่าสามารถควบคุมงบประมาณได้นะแต่ว่าต้องหาข้อมูลแล้วก็อาจจะต้องมี connection กับช่างหรืออุปกรณ์ปรึกษาช่างคุยคือมันเหนื่อยตอนที่เราต้องไปขนนะคือเราอ่ะก็ใช้วิธีการขนแบบเรียก Lalamove ก็คือมันไม่ได้ไกลจากบ้านมากค่ารถในการเรียกเอาของไปส่งพวกแผ่นไม้แผ่นยางอะไรเงี้ยก็200กว่าบาทเองก็เลยรู้สึกว่ามันจำกัดงบประมาณได้นะแต่ถ้าเราไปจ้างช่างทั้งหมดเลยอ่ะเราจะไม่รู้อะไรเลยทุกคนเราจะไม่รู้ว่าไอ้แผ่นยางมันเท่าไหร่วัสดุแต่ละจุดมันเท่าไหร่แต่พอเราเป็นคนซื้อเองอ่ะแล้วเราจ่ายแค่ค่าแรงอ่ะเราก็จะเห็นเองอ่ะว่าอ๋อการทำบ้านครั้งหนึ่งอ่ะค่าอุปกรณ์ไม่ได้แพงมากนะและเราสามารถลดงบลดทุนไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นได้ด้วยในระหว่างที่เราปรึกษาช่างช่างก็จะบอกว่ามีทั้งเกรดดีไม่ดีก็สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ารีโนเวทรอบหน้าเหลือห้องน้ำเหลือจุดต่างๆก็จะมาทำคลิปแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย